ข้าวก็เบอร์8/2ครับ ไหลใช้ได้แล้วนะ ได้ไปเที่ยว10 ล้อนึง แล้วก็เขาปลูกนั่นเลยครับเที่ยว17 ตันไม่น่าขาดครับ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆตอนประมาณบ่าย 4 โมง ไปเกี่ยวมา30 กว่าไร่ครับ ทีนี้ว่างก็เลยสอยของแม่เลยสอยของตัวเองเลย แปลงนี้60 ไร่ฮะ เพราะว่าพรุ่งนี้มันมีงาน แปลงถัดไปถัดแถวข้างๆไปแปลงนึงฮะ10 กว่าไร่ ก็เลยกลัวงานมันจะออกเพราะแปลงนี้ก็60 ไร่แล้วก็เลย มาเอาสักเที่ยวรถนึงฮะ ข้าวก็เบอร์8/2ครับ105 วันพอดีอายุข้าววันนี้ ข้างบนนี่ข้าวก็จะต้นสั้นๆหน่อยครับไม่ค่อยงามเท่าไหร่ พันไม่ค่อยอยู่น้ำเดี๋ยวรอดูข้างล่างครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ก็มีใส่รถ10 ล้อ2 อุ้มนี้ฮะแล้วก็เขาปลูกไปแล้วอุ้มนึง เห็นเขาปลูก ไหลใช้ได้เลยครับเมื่อกี้ผมไปซื้อน้ำมันมาที่แรกกะว่าเกี่ยวพรุ่งนี้ทีเดียวไง ก็เตรียมน้ำมันมาพอดี แต่ ใจร้อนแดดดีด้วยวัยรุ่นใจร้อน วัยรุ่นเหลือน้อยใจร้อน ก็หัวซะเลยฮะ เดี๋ยวมารอชมกันครับ เนี่ยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ ช่วงกลางมหาท้ายนาแล้ว เอามอไซค์มา เดินไม่ไหวครับไกล60 ไร่ กว่าจะเดินมาถึงเต็มอุ้มพอดีก่อน ก็ จะมีอันที่เกี่ยวอยู่ถัดไปอีกอันนึงแล้วอันขวางนู่นอันนึง ก็สุดนาพอดีครับต้นไม้อ่ะ ต้นงิ้วน่ะสุดพอดี อันนี้เป็นอันสากเก่าครับก็ไม่หล่มเท่าไหร่ปีนี้ จะมีอันต่อจากอันนี้ไปลิเกเยอะอยู่ อันก่อนอันท้ายแล้วก็มีแถวนู้นแถวใหญ่นู้น ก็ยังไม่ยุบเท่าไหร่นะครับแถวนู้นแค่วนๆไป ก็ถ้าไม่รวมเขาปลูกก็ได้ น่าจะเต็มเที่ยวไปแล้ว เขาปลูกก็3 ตัน 3 ตัน 4ไปแล้วฮะ เฉพาะเขาปลูก10 ล้อก็อีกประมาณอุ้มนึงก็น่าจะเต็ม แล้วก็เขาปลูกเขามารออีกอุ้มนึง มันจะ30 ไร่แค่ตรงมอไซค์จอดนะฮะ ตอนนี้ก็เกือบ5 โมงแล้วพวกอายุให้เกี่ยวต่อ แต่ทีนี้เรานัดคนเอาเขาปลูกไว้พรุ่งนี้ไงครับ เขาปลูกก็บ้านๆนี่แหละฮะเอาเขาปลูกบ้านๆไม่ได้เข้าบริษัทล็อกแปลงเนี่ย แต่ดูฟางนี่ฮะข้าวหวาน สุดยอดเลย ฟางหนาบึก ข้าวก็ สดกึ่งๆไปทาง สดอยู่แต่ก็แบบว่าสดเกือบหมดสดแล้ว เกือบจะแห้งก็ยังไม่แห้ง กลางๆสดไม่ได้สดจัดสดกลางๆ แล้วก็ไม่แห้งมาก ก็105 วันพอดีครับวันนี้ ทีแรกลงกำหนดเกี่ยวพรุ่งนี้106 วัน แต่นี่ก็กลัวมืดไง อย่างที่บอกมีงาน ด้วย10 ไร่ กลัวถ้าสมมุติว่าแดดมันออกช้าไงมันไม่แห้งเงี้ยเราก็ไม่ได้ อุ้ยลื่น นี่ครับมัน30 ไร่อยู่อันนี้ แค่นี้ไปหานู่นอ่ะ10 ล้อเลาะถนนไปนู่น ก็ค่อนข้างแน่นครับจะพาไปดู เบอร์8/2ครับ ทรงใบทรงอะไรก็เหมือนพวก หอมพวงเนี่ยนะฮะ เบอร์20อ่ะ นั่นแหละ ผมว่าเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ผมทำข้าวพันธุ์เขาเขียนในบินว่า8/2แต่นี่มันเป็นข้าวหวานเนาะมันก็ ดูไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นข้าวดำนะอยากให้ดูรวงมากเลยสุดยอด ข้าวหวานต้นมันแน่นไงครับดู มันก็ประมาณนี้ เนี่ยเพื่อนๆ เอาข้าวปลูกมุมนี้ ลงรถใส่รถ หมดอุ้มแล้วฮะ อันนี้ก็เอาข้าวปลูกเกียนนึง บนรถมันก็ประมาณ3 ตันนะครับ เขาปลูกครับเที่ยวนี้น่าจะเกือบ6 เกียน6 เกียนนิดๆนี่ก็เหลือประมาณ อุ้มนึงก็น่าจะเต็มฮะ น่าจะเต็มปูนิดๆไม่น่าขาด แล้วก็ คันนั้นก็เดินมาปล่อยแล้วฮะเนี่ย จะให้ดู กำลังเดินมาแล้วนู่น เดี๋ยวรอชมพรุ่งนี้ฮะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพักไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวจะทำคลิป10 ไร่นุ่นแยกแล้วมาต่ออันนี้เป็นคลิปเดียวเดี๋ยวมันจะยาวครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน ครับเจอกันพรุ่งนี้ฮะ ตีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนิดๆ
นี่ฮะเชฟ ตำอยู่นานเลยฮะ บรรยากาศเกี่ยวข้าวไปด้วย
เปิดดูเนี่ยทำก็
สีสันน่ารับประทานฮะ กลิ่นยั่วน้ำลายยังเลย
อ้าว
นี่เชฟ ดูรถเกี่ยวไปด้วยฮะ เกี่ยวข้าวปลูกก่อนครับตอนนี้เกี่ยวข้าวปลูกประมาณ4 ตัน ก็มี6 ล้อเข้ามาเอาข้าวปลูก
มาใส่จานให้เขาด้วย
นู่นจอดอยู่นู่น ตัวแรงอยู่แล้วตัวแรงอยู่แล้ว ได้ไปเที่ยว10 ล้อนึง แล้วก็เขาปลูกนั่นเลยครับเที่ยว10 ล้อก็ประมาณ16 17ยังไม่เห็นบินเลย วันนี้ตั้งแต่เกี่ยวมาก็เขาปลูกล้วนๆเลยครับเนี่ย มันมองไปมันไม่มีหญ้าครับข้าวค่อนข้างเสมอ ก็มีทั้งกรอกกระสอบทั้งเอารถมาใส่ แต่พอเมื่อวานนี้ก็เล่นไปสัก6 เกียนแล้ว6 ตันแล้ว แต่เมื่อวานง่ายหน่อยเอารถกระบะมาใส่กระบะดำ ง่ายหน่อยฮะ อันนี้ก็ช้าหน่อย แต่ร้อนเหลือเกินเลยครับลมไม่กระดิกเลยวันนี้ดูต้นไม้ กลัวจังเลยเนี่ย เนี่ยเฉพาะสองคันรถนี่ก็เกียน40กว่าแล้วนะ เกียน41ถัง4โล แล้วก็มี6ล้อ มีอะไรอีก ไปละ รอรถเข็นข้าวครับ รถเพิ่งมา รับจอบไปแล้ว1เที่ยว หักหมดเลย ดูข้าวไหลฮะ อันนี้เป็นอันที่ใหญ่ที่สุดในนาแล้วครับเนี่ย ประมาณ 11-12 ไร่น่าจะได้ เป็นอัน ถ้าเทียบไกลมันก็นู่นน่ะกระท่อมอยู่นู่นน่ะขาวๆน่ะ10 ล้อก็อยู่ฟากพุ่มไม้นี่ไป ก็แถวริมสุดครับ ท้ายของลุงเปียกนะที่เกี่ยวไปเนี่ยของลุงเปียกก็ถัดจากแปลงเหลืองๆนี่ไปแถวนึง ยังมีป่ามีอะไรอยู่ครับเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันเวลาเลาะน้ำ เข้าอะไรใช้ได้ครับนุ่น ลอกดินไปเนี่ยเนี่ยที่แรกมันเป็น2อันครับ เป็นผ่าครึ่งไปเลยแบ่งเป็น2อัน ก็มันสูงกว่ากันก็แท็กเตอร์ลง2วัน ผ่าไปหลายอันอยู่ ทีแรกข้าวไม่ดีเลยครับปีนี้เข้า3ปีแล้วครับเนี่ยลอกหน้าดิน แต่เราไม่ได้ลอกขายนะครับ เราดันให้มันเสมอ ดันลงล่าง เนี่ยดันลงมาอย่างเงี้ย ดันให้มันเสมอกัน ทีนี้ก็ทำง่ายครับอันใหญ่ รถเกี่ยวก็เกี่ยวไม่ช้า ต้นจะต่ำๆอยู่ครับเนี่ย แถวริมข้างบนเนี่ย ถ้าโซนล่างๆเนี่ยต้นจะค่อนข้างสูงกว่ากัน สังเกตได้เลย คราวที่แล้วข้าวก็ยังไม่เท่าไรเลยฮะขนาดเอากข85มาดำนะที่แถวเนี้ย ก็ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ก็มีหญ้าบ้างครับ ตามสไตล์ข้าวหวาน แต่คุ้ม2รอบนะครับเนี่ยทั้งคุมเลนทั้งคุมค่าเลยนะ ก็มีให้เห็นมั่งเพราะว่าแถวนี้มันต้องมีอยู่แล้วครับมันอยู่ไกล ที่สุดเลยไกลน้ำ ลุ้นได้ละเกียนเนี่ยได้ไหม มองแต่ทางนู้นโอ้โห เกียน20ซะมั่ง ผมมาดูทางนี้เอาไล่ละเกียนก็เอาแล้ว โหแล้วครับนู้น จันโกะบอกเกี่ยวไม่ยุบเลยอะ ก็คราวที่แล้วได้ไปเฉพาะเนี่ยอันนี้อันเดียวได้ไป3อุ้ม ข้าวไม่ค่อยเท่าไหร่ อีปีนี้2อุ้มนี้ละมั่งเนี่ย2อุ้มก็2อุ้มนี้เนี่ยอันนี้นะ ก็เฉพาะเขาปลูก คนเอาเขาปลูกไปก็ตก14-15 ตันครับเขาปลูก เอาเขาปลูกไว้หวานนะ คลิปก็ยาวๆหน่อยครับคลิปนี้ ขนาดยาวก็ไม่ได้แทบไม่ได้ถ่ายทุกช่วงทุกตอนครับ ขาดขาดหายหายนานแปลงใหญ่ครับ เกี่ยววันที่2แล้วเนี่ยแต่เกี่ยวแบบว่าเมื่อวานก็เกี่ยวมา35ไร่ไง เสร็จแล้วก็มาลงนี่กับบ่าย 3แล้วมั้ง ก็ได้ไปเที่ยวรถ10 ล้อนึง บินเพิ่งได้ก็ได้ไป15 ตัน แล้วเขาปลูกอีก6เฉพาะเมื่อวาน วันนี้เขาปลูกก็เท่าไหร่อะ4 6แล้วก็อีก6 ล้อนึงอะ รวมๆกันมันเกือบ14-15นี่แหละ แล้วก็10 ล้อเพิ่งมาใส่เข้าขายเนี่ย ล้อ10 ล้อตั้งประมาณชั่วโมงนึง นู่นครับอันท้ายอยู่นู่น เปล่า ไหลใช้ได้แล้วนะ เต็มพอดี2 เกียร์60ไปอยู่ครับก็นู่น เหลืองๆท้ายนั่นประมาณ2 ไร่นะไร่กว่าๆไม่ได้เกี่ยวครับเขียวจัดแก่ไม่ทัน แล้วผมฉีดยาผมก็จะมา จอดไม่จอดสงสารก็จอดตรงกระท่อมเนี่ยครับทีนึงแล้วก็ไปจอดท้ายมุมนู้นเลยทีนึง2 ที ก็น่าจะเหลือ5 อุ้มกว่าๆน่าจะได้ครับสูสี พรุ่งนี้ไป10 ล้อก็เกือบเต็มแล้ว ดินนิ่มๆเนี่ย10 ล้อลงมาอยู่กับตัวเปล่า สามชาเลยนี่ <laughs> พรุ่งนี้น่าจะเสมอกล่องครับ นี่เสียคิมเสียคิม วันนี้หวดไปเที่ยวลงแล้ว ขวัญใจเสมียนโรงงานน้ำตาลครับเนี่ย ของเขาเลยละ อันนี้มีหญ้านะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันสวยนะอันหน้าห้างนี่ อันถัดจากอันนั้นลงมาสวยหมดอันนี้ก็พอได้แต่นู่นนะมันมีหญ้าครึ่งนึง มีหญ้าครึ่งบนนะครึ่งที่เราเกี่ยว ยันเกมนะ
17 ตันไม่น่าขาดครับ
ก็จอดรอรถอุ้มนึง <coughs> จะลงไปเกี่ยวอุ้มนึง ประมาณ5อุ้มเต็มๆ6อุ้มเต็มเปล่าไม่รู้ครับเดี๋ยวรอดู น่าจะมืดอยู่ครับวันนี้ รอรถ เดี๋ยวคิมมาก็ ชั่วโมงแล้ว นี่ก็รอน่าจะ ครึ่งชั่วโมงน่าจะได้ อันนี้ก็เหลือประมาณ2อุ้มครับเนี่ยนะ ข้างล่างนู้นก็น่าจะอุ้ม กว่าๆรอชมฮะ ถึงอุ้มเต็มไปแล้วครับอุ้มนู้นโผล่แล้ว ตอนนี้เวลาก็ใกล้ๆ6 โมงเย็นแล้วฮะหรือ6 โมงเย็นแล้วไม่รู้ไม่ได้ดู เรือจานน้อยครับ คนขับเก่า ติดคุก เพิ่งออกจากคุกมา ก็ยังเรือนจำมาได้15 วันได้ ก็มาขออยู่ด้วยครับ ก็คนขับเก่าเนาะเขา ติดคดีก็ยาเสพติดนี่แหละ เขามาขออยู่ด้วยเราก็ให้อยู่ ถือว่าให้โอกาสเขาไปครับ อยู่กับเชน เขาก็เป็นอีกคนนึงที่ขับรถใจเย็นนะใช้ได้เลย ก็ ให้โอกาสเขาครับ ประสบการณ์ก็ขับรถมา10 กว่าปีได้มั้งเฉพาะอยู่กับพ่อผมก็เกือบ10แล้ว ประมาณ6-7 ปีได้แล้วก็ติดคุก6 ปีได้6-7 ปี ก็ให้โอกาสเขาครับ คนเรามันพลาดกันได้ อยู่ที่ว่าเขาจะ พลาดซ้ำหรือเปล่า นู่นก็โผล่แล้วครับอุ้มที่2สำหรับอันนี้ <coughs> ไม่น่าจะเกินไร่ละเกียนครับ เกินก็นิดหน่อย ไร่ละเกียนน่าจะได้ครับ โอ้อันนี้ปกตินี่ข้าวไม่อย่างนี้นะครับเนี่ยต้นสั้นมากเลย ทุกปีนี้อันนี้ยังงามกว่าเขาเลย ไม่เสียอันนู้นเนี่ยอันใหญ่เนี่ยที่ผมบอก หญ้ามันขึ้นครับ ไกลน้ำด้วยแหละ แล้วก็ลอกหน้าดินด้วย ข้าวก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แน่นแต่ไม่เสมอ แน่นบางบางแน่นแน่นบางอย่างเงี้ย ช่างตูนขับครับโอ้โหยูอย่างเดียวเลย มือใหม่ด้วยอ่ะ นี่ก็ได้ลุงน้อยมาเข็นครับเนี่ย หาเสียเหน่งไว้เสียเหน่งไปขายข้าวไม่ทัน เลยให้ลุงน้อยมาซ้ำ ก็รถที่มาเข็นก็เครือญาติกันทั้งนั้นแหละฮะ โล่งเหมือนกันเนาะเสร็จแล้ว60ไร่เกี่ยว2วัน ก็เฉลี่ยวันละ50ไร่ครับรถ2คัน ก็เมื่อวานก็35มาต่ออีกถ้าคิดเป็นไร่ละเกียนก็21ไร่มาต่ออีก21ไร่ นั่นก็เท่าไหร่ละ50กว่าแล้ว แล้วอันนี้ก็10ไร่ไง10ไร่ของเปียกตรงเนี้ย แล้วก็มาต่อมาซ้ำนี่อีก มาซ้ำนี่ก็
ยอดเด็กรถฮะ
2เที่ยว10ล้อ
โอ้แน่นอนแน่นอน
สีเต็มไม่เต็มแล้วก็ปลูกอีก
สวนเกษตรแล้วครับอนุ
สำหรับวันนี้ก็
ได้ประมาณ2เกียนน่าจะได้
5เกียนกว่า
2เกียน
6เกียนได้มั้งน่าจะได้สำหรับวันนี้
ไม่กว่าแล้ว มันแค่โหมา
น่าจะนะ ตัวเลขยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่
หน่อยๆเกียน80 2เกียนไม่ขาด
บางเจ้าเขาวิ่งไปชั่งเงี้ยเขาก็ยังไม่ได้
ก็คงได้ไล่ละเกียนอยู่ฮะ
เอาบิลมาให้เราดูเราก็ยังไม่เห็นตัวเลข
ก็เตรียมตัวแล้วฟรีลม10ล้อแล้วครับดินหนืดโอ้โห
โอ้ผมกะ2 อุ้มเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ย
ผมขับคันนู้นเข้ามาอาจารย์น้อยถอยคันนี้เข้ามานี่ไม่มาลอยผมมาลอยใหม่
สงสัยจะเกิน แน่ๆเลย หน้าห้างนี่ที่ผมกะ2อุ้มไม่ได้
ยวบเลย แต่ไม่เป็นไรครับ2เพลาอยู่แล้วเครื่องไม่ใหญ่แต่2 เพลา
ได้อุ้มเดียว พลาดเลยกะพลาด
ครับก็ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ฝากติดตามทั้ง คลิปต่อๆไปแล้วก็คลิปเก่านะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อยู่นี่ครับนาเกี่ยวบ้านบึง ไอ้ตำบลหนองกดอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับเนี่ยฟากป่านี่ไปนี่ก็โรงพัก บ้านบึงใต้ครับแถวเนี้ย ก็ฝากเข้าไปรับชมนะครับคลิปเก่าคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ ผมก็ไม่ได้อยากดังมากอะไรเท่าไหร่ ขอแค่เป็นช่องเล็กๆอยากบันทึกความทรงจำไว้ครับว่าวันหนึ่ง เราแก่ไปเราก็มาทำอะไรอย่างนี้นี่หว่า อาชีพพ่ออาชีพแม่เนาะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาสรุปผลให้ฟังครับ